สวัสดีครับ lunc Thailand หอยทากตัวน้อยๆ เจอกันอีกแล้วครับกับคลิปไร้สาระ คลิปนี้ถูกสร้างขึ้นมาไม่ได้มีเจตนาชักชวนหรือเชิญชวนให้ลงทุนแต่อย่างใดการลงทุนมีความเสี่ยง ทุกท่านต้องยอมรับความเสี่ยงด้วยตนเอง เพราะเงินทุกบาททุกสตางค์เป็นเงินของท่าน ไม่ใช่เงินของผม และจงอย่าเชื่อผม เพราะผมเป็นคนที่พูดเชื่อถือไม่ได้ ทุกคำพูดที่พูดในคลิปไม่สามารถนำไปเป็นบรรทัดฐานประกอบการตัดสินใจในการลงทุนได้แต่อย่างใด เพราะคำพูดผมเชื่อถือไม่ได้และเดาล้วนๆ ก็สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆ พี่ๆ สายเลือด lunc Classic หรือ Luna Classic เรานะครับ ก็ใครๆ หลายๆ คนจะตั้งซื้อเหมือนผมไหมครับ ผมตั้งซื้อไว้ อ่า ยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็ เอ้ย ยี่สิบ ขอโทษ ขอโทษครับ ขออภัยนะครับ ก็ ยี่สิบ จนป่านนี้ก็ <laughs> ยังซื้อไม่ได้ครับ ก็ยังซื้อไม่ได้ มันเป็น มันเป็นอะไรที่แปลกนะครับ แต่จริงนะครับ มันซื้อไม่ได้ ผมก็รออยู่ แล้วก็ตอนนี้มันเสียวแล้ว ผมเริ่มเสียวนะ ผมเริ่มเสียวตรงที่ว่า ยี่สิบ ผมจะไม่ได้ เพราะว่าฝั่ง ยี่สิบเอ็ด เขามีแรงการขายที่สูงนะครับ ดูดิ เก้าล้าน ยี่สิบสองล้าน ห้า เอ่อ เก้าล้าน ยี่สิบสองล้าน ใช่ไหมครับ แรงการขายนะครับ แล้วก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบสองล้าน ใช่ไหมครับ ขายที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ สองหมื่น เหรียญก็มีนะครับ ขายกันอยู่ แต่ฝั่งซื้อสิ ฝั่งซื้อตอนนี้เหลือหลักแสนนะครับ หลักแสนแล้วก็มีเจ็ด มีสองล้านอยู่ หนึ่ง หนึ่งอันนะครับ ตัว สี่ร้อย สี่ร้อย ล้านเหรียญหายไปแล้วนะครับ หายไปแล้ว ไม่ ไม่ได้ซื้อหมดนะครับ หายไปเฉยๆนะครับ เหมือนยกเลิกออเดอร์ไปนะครับ อันเนี้ยน่ากลัวนะครับ ผมชักเริ่มกลัวแล้ว กลัวเลยคือหมายถึงว่ากลัวมันจะ อ่า ดีดราคาขึ้นไปเป็น ยี่สิบสอง นะครับ ผมอาจจะต้องตามไปซื้อที่ ยี่สิบสอง แต่ก็ว่าจะใจแข็งอยู่ก่อน ยัง ยังไม่ ยัง ยังไม่โดดเข้าไปซื้อนะครับ รอก่อน รออีกนิดนะครับ รอให้ได้ของแพงก่อน แล้วค่อยเข้าไปซื้อนะครับ เพราะเวลาหลักการซื้อผมจะดูว่าฝั่งซื้อกับฝั่งขายนะ ณ ตอนนี้นะครับ มัน มันต้องดูฝั่งซื้อฝั่งขาย ถ้าฝั่ง ฝั่งซื้อเราเนี่ย ถ้าเราเป็นผู้ซื้อเนี่ย ถ้าฝั่งซื้อเรามีแรงต้านที่สูงสูงเนี่ย ฝั่งขายส่วนใหญ่จะถอดใจครับ เพราะว่าตั้งขายไม่ได้นะครับ ตอนนี้มันก็เลยทำให้มีแรงขายที่ ยี่สิบเอ็ด สูงกว่า ยี่สิบ นะครับ ยี่สิบ รอดมานิดๆหน่อยๆ ก็เป็นธรรมชาติครับ ฝั่งซื้อก็อยากได้ถูก ฝั่งขายก็อยากได้แพงนะครับ อันนี้ก็ต้อง ต้องเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับ ว่าซื้อกับขายอ่ะ มันยังไงมันก็ขัดแย้งกันอยู่แล้วครับ เมื่อ เมื่อฝั่งซื้อนะครับ ตอนนี้ทะเลาะกับฝั่งขายอยู่ใช่ไหมครับ บางคนเอ้ยไม่เอาไม่อยากขึ้นอยากขึ้นนะครับ แต่ แต่คนที่เถียงก็คือฝั่งซื้อ อย่างผมเงี้ยฝั่งซื้อก็เอ้ยอยากได้ถูกอย่าเพิ่งขึ้นอย่าเพิ่งขึ้น แต่พอขึ้นเสร็จปุ๊บนะครับ ผมก็จะกลายไปอยู่ฝั่ง ฝั่งขึ้นเลยนะครับ ก็คือจะไม่ถูกกับฝั่งขายอีก <laughs> มันเป็นวัฏจักรโลกนะ เป็นวัฏจักรโลก เราอย่าไปยึดติดมันนะครับ ก็ ตอนนี้ตลาดก็ เริ่มเขียวนะครับ เริ่มเขียว บี ที ซี ก็ เริ่มขึ้นนะครับ เริ่มปรับตัว ทรงตัว มัน ถามว่ามันจะขึ้นพรวดพราดเลยไหม ผมว่าต้องใช้เวลาในการ รักษาแผลใจอีก หลายวันหรือหลายเดือนนะครับ คิดว่าต้องเป็นยังไงครับทุก คือตอนเนี้ยทุกเหรียญนะ เจ็บกันหมดนะครับ เจ็บกันหมด เจ็บกันแบบ สะบักสะบอมเลยผมว่านะ มันเป็นอะไรที่ ที่เจ็บนะ แต่ถ้าผมมีเงินนะ ผมมีเงินจำนวนเยอะๆนะ ถ้าถามว่าผมจะซื้อนะ คือเหรียญเนี้ย ณ ณ ราคาตอนเนี้ยถ้าเป็นตัวผมเองนะ ผมหลับตาซื้อได้ทุกเหรียญเลย คือยังไงยังไง มันถูกกว่าราคาจุดที่มัน มันขึ้นไป อ่า สมมติว่ามันขึ้นไปพีคสุดๆเลยสัก อ่า สิบบาทเงี้ย เราซื้อเนี่ย เราซื้อตอนเนี้ย เราซื้อแค่เท่าไหร่ สองบาท สามบาท ห้าบาทเนี่ยครับ ยังไงก็ได้กำไรครับ ถ้าถือยาวนะ แต่ถ้าถือสั้นเนี่ยผม ไม่แนะนำ เพราะว่าราคามันสวิงนะครับ มันใช้ ใช้การขึ้นการลง พอได้กำไรไปแล้ววิ่งกลับเข้าไปอีกทีอาจจะขาดทุนนะครับ แต่ถ้า ถ้าถามว่าซื้อยาวนะ สำหรับผมนะ หลับตาซื้อได้ทุกตัวนะครับ ยกเว้น บี ที ซี ครับ ยานแม่ ไม่อยากเข้าไปยุ่งครับ ยานแม่นี่ผมบอกเลยว่าผมไม่อยากเข้าไปยุ่ง ยานแม่นี่ แล้วก็ยานลูกนี่นะครับ อี ที เอช นี่ครับ ก็ไม่เอา ไม่อยากเข้าไปยุ่งครับ เพราะว่าเหรียญเขาแพงนะครับ ผม ไม่มีปัญญาจะซื้อนะครับ ไม่ไหว เพราะว่าอย่าง Bitkub เนี่ย Bitkub นี่ก็ถือว่าสำหรับผมนะ ผม ตัวผมก็ว่าแพง เพราะส่วนใหญ่ที่ผมถือผมจะถือเหรียญละ เหรียญราคาหลักบาทนะครับ หลักบาทหรือต่ำกว่าบาทอะไรเงี้ยที่ผมผมชอบนะครับ เพราะว่า ได้จำนวนเหรียญเยอะดี มันดูเหมือน เหมือน เหมือนได้เหรียญเยอะอะ ประมาณว่าอารมณ์ว่า อุ๊ย ก็ได้เหรียญเยอะนะครับ ก็ดูลูน่า มัน กราฟมันนี้ก็แบบสุดจริงครับ ลูน่าเรา เป็นตัวของตัวเองมากนะครับ ง่าแดงครับ แดงเงี้ยผมชอบครับ เพราะว่าผมจะซื้อแต่ยังซื้อไม่ได้เลยนะครับ ขอให้ลงสักหน่อยเถอะนะครับ จะ ถ้าได้ ถ้าได้ อ่า ไม้นี้แล้วนะครับ ก็ ก็ ก็ไม่ว่าแล้ว อยากจะขึ้นไปไหนก็ขึ้นนะครับ นั่งรอแล้วครับ ตอนนั้นก็คือนั่งรอแล้ว ไม้ ไม้ออเดอร์นี้ก็คือตามความรู้สึกผมนะ เป็นไม้ ไม้สุดท้ายที่ผมจะซื้อสะสมแล้วนะครับ เพราะว่าไม้เนี่ยเป็นไม้สะสมที่พี่แบบว่า เออ เอาไว้รอ ที่เขากล่าวกันว่าหนึ่งดอลลาร์นะ ไม้เนี้ยผมซื้อไว้เก็บไว้ใช้ เอาไว้ขายตอนใกล้ๆหนึ่งดอลลาร์ หรือเลยหนึ่งดอลลาร์ไปแล้วนะครับ ผมก็เลยเฝ้าซื้ออยู่นะครับ ก็เลยแบบลุ้น ลุ้นแบบ สุดๆอ่ะ แล้วอย่างหนึ่งคือ เอ่อ ไม้เนี้ยเป็นไม้สำคัญนะครับ เพราะว่า ทางแม่บ้านเขา อนุมัติงบประมาณเพิ่มให้ผมนะครับ ให้ผมซื้อนะครับ ให้ตรงนี้ซื้อไว้ เป็นการลงทุนว่า อ่ะคนในครอบครัวเราพร้อม นะครับ ว่ามันจะเป็นศูนย์ ก็ไม่เป็นไร เขาเชื่อในการตัดสินใจ ของของผมนะ ผมก็ ก็ดีใจที่ว่ามีครอบครัวแบบเข้าใจในการลงทุนนะครับ ว่า หลายท่านอาจจะน้อยนะครับ ที่ที่ครอบครัวจะเข้าใจในการลงทุนแบบนี้นะครับ ก็ต้องสู้กันไปนะครับก็อย่างผมก็ได้เปรียบตรงที่ว่าครอบครัวเข้าใจนะครับ เข้าใจว่าเออการลงทุนมันเสี่ยงนะ มันมันอาจจะล้มลงมาเลย ล้มคลืนลงมาแบบ เออจะนั่งเออเอออยู่ประมาณ สองสาม วันอะไรเงี้ย แล้วก็ ก็กว่าจะ ตั้งตัวกลับมาได้เงี้ยมันมันก็ต้องใช้เวลาครับ แต่ถ้า ถ้าเกาะรอบกายเราคือครอบครัวเราแข็งแรงอ่ะ ผมว่ามันมันไม่ใช่เรื่องยากเลยนะมันมันผ่านได้นะ ใหม่ๆผมก็ ก็ คิดว่าเอ้ยเงินมันสำคัญที่สุดไม่ใช่ ผมมองนะตัวสำหรับตัวผมเองผมว่าไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าเออเฮ้ยก็ก็เองเป็นคนที่ไม่ได้ร่ำรวยนี่ มันก็ไม่ไม่จำเป็นเลยสิ คือผมมองว่าครอบครัวสถาบันครอบครัวมันสำคัญกว่า ถ้าสถาบันครอบครัวนะผมว่า แข็งแรงอะอะไรมันก็มันก็ผ่านไปได้อะผมความรู้สึกผมนะ อะไรมันก็ผ่านไปได้อะ อันนี้คือคือความรู้สึกนะ ความรู้สึกส่วนตัวก็มาเล่า เล่าเล่าฝอยเดี๋ยวเขาก็ว่าไร้สาระอีก <laughs> ต้องขออภัยครับ ช่องนี้ไร้สาระจริงๆนะครับ ไม่ ไม่ได้มีเรื่องอะไร ก็คือตอนเนี้ย ที่ผมกลัวคือที่ผมบอกแหละว่า แรงซื้อมันน้อยอะแรงซื้อจะสู้แรงขายเขาไม่ได้ครับ อาจจะไม่ได้ยี่สิบ แล้วก็มีข่าวดีดีดีมากๆเลย แต่เหรียญไม่ขึ้น เหรียญไม่ขึ้นครับ ผมกลัวมันจะไปขึ้นหลังวันที่ยี่สิบหก ถ้าขึ้นถึงขึ้นหลังวันที่ยี่สิบหกเนี่ย โอ้โหรีการ์ดเลยครับ คือผมซื้อไม่ได้แน่ ดูแล้ววันนี้ผมไม่น่าจะซื้อได้ เพราะออเดอร์ผมยังไม่ขึ้นมาเลย ผมเช็คแล้วเช็คอีกออเดอร์ผมก็ยังไม่ขึ้นมา มาในกระดานเลยนะครับ บางคนบอกโอ้ยจะจำออเดอร์ตัวเองได้ไงจำได้ครับ ไงก็จำได้ครับ เพราะเราใส่ตัวเลขพยายามใส่อย่าให้เหมือนเขานะครับ ใส่เลขอย่าให้เหมือนเขาเนี่ย อย่างเขาเนี่ยเขาตั้งมันจะจะอะไรก็เก้าอย่างเงี้ยเขาก็จำเลขเขาแล้วเออเขามีเก้าแบบเนี้ย อะไรประมาณเนี้ยเขา อันนี้ผมเดานะ ผมผมก็ใช้วิธีเนี้ยที่ผมมองออเดอร์ผมอะส่วนใหญ่มันก็จะมาตรงจริงๆเฮ้ยออเดอร์ผมมาแล้วพอมาแล้วมาแล้วอะไรเงี้ยปุ๊บปุ๊บเดี๋ยวพอถึงคิวอ่ะผมก็ได้มาเลย ก็เหมือนเดาถูกอะเอาง่ายๆกัน <laughs> เหมือนเหมือนเดาถูกนะครับ แต่จะบอกว่าเอ้ย เขียนแนวทางเขียนกราฟเขียนอะไรดี เขียนไม่เป็นครับ เขียนเขียนเป็นแต่กอไก่ขอไข่ประมาณนั้นนะถนัดนะ หรือว่า อ๋อจะว่าเขียนเลขเขียนไม่เป็นเลขไม่ ไม่ถนัดเล่น เลขนี้ไม่ถนัดเล่น ถนัดเป็นแต่พวกอันเนี้ยครับ ก็เดินยาวมานานมากครับ ไม่ยอมขยับเลย มันเป็นอะไรที่แปลกนะครับ แปลก หลายคนจะบอกว่าเฮ้ยมันมันแปลกเฉพาะ Bitkub ไม่ครับ แปลก แปลกเหมือนกันหมดครับ เพียงแต่ต่างกันตรงทศนิยมท้ายราคาเท่านั้นครับว่าใครได้เพิ่มทศนิยมได้มาก มันก็เลยดูเหมือนสวิงได้มากกว่ากันนะครับ ก็คือเขาเรียกว่าเพิ่มช่องทางอิสระได้มากขึ้นครับ แต่อย่างของเราคือช่องทางอิสระมันน้อย มันเจาะจงครับ อย่างเขาเนี่ยหนึ่งของอ่าอย่างอย่างสองศูนย์เนี่ยคำว่าศูนย์กับหนึ่งเขาเนี่ยระหว่างศูนย์กับหนึ่งเนี่ยต่างกันซอยไปอีกร้อยช่องอ่ะ มันก็เลยแบบมีช่องในการดิ้นได้ มันก็เลยดูเหมือนเหมือนสะพัดเหมือนสวิงได้ตลอดเวลา แต่ของเราไม่ไม่ครับ มันมันคือหลุดจากศูนย์ก็ขึ้นไปหนึ่งหลุดจากหนึ่งก็ลงมาศูนย์เลย อะไรแบบเนี้ยคือสวิงอยู่แบบห่างๆ มันก็เลยทำให้กราฟสั้นลงนะครับ สั้นลง จริงๆแล้วอะผมว่ามันสวิงเท่ากันหมดนะครับ มันเท่ากันทุกตลาดนะครับ ก็เลยทำให้กราฟใน Bitkub เราไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาครับ เพราะว่ามันสวิงอยู่แค่จุดเดียว อ่าศูนย์กับหนึ่งศูนย์กับหนึ่งศูนย์กับหนึ่งเป็นรหัสคอมพิวเตอร์เลยศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งถอดรหัสอะไรก็ไม่รู้นะครับ ก็ ผมก็คิดว่ามันน่าจะขึ้นนะ ผมก็ลงทุนไว้กับลูน่าก็หลายเยอะหลายตังค์อยู่นิดนึงนะครับ ถึงจะไม่มากเท่าเพื่อนๆพี่ๆที่อยู่ในกลุ่มนะครับ หรือว่าเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาดูช่องนะครับ อาจจะถือมากนะครับ มหาศาลนะครับ ก็ถ้ามันขึ้นไปที่หนึ่งบาทก็ดีใจกับทุกคนด้วยนะครับ ที่ทุกคนจะได้เปลี่ยนชีวิตนะครับ เปลี่ยนชีวิต เป็นเหรียญที่กระจายอำนาจจริงๆนะครับ กระจายอำนาจจริงๆที่ที่ไม่ใช่เพียงแค่คำพูดคำโฆษณาของเจ้าของเหรียญนะครับ ว่าเออเหรียญเรากระจายอำนาจถึงทุกชุมชนถึงทุกตัวคนนะครับ อันนั้นนะผมผมมอง อันนี้ผมมองนะ ความรู้สึกส่วนตัวผมนะ มันไม่ได้กระจายอำนาจจริงครับ คือการกระจายอำนาจจริงเนี่ย อย่างเหรียญลูน่าเนี่ย ณ ตอนนี้ที่ที่ที่เป็นอยู่เนี่ย มันกระจายจริงๆครับ อย่างคนหาเช้ากินค่ำทำงานวันละสามสี่ร้อยยังซื้อลูน่าได้เป็นล้าน เป็นล้านเหรียญนะครับ เป็นล้านเหรียญ อันนี้ผมมองข้ามคำว่า เออเป็นไปได้กับเป็นไปไม่ได้นะ ว่าเอ้ยเหรียญมันจะโตไปจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ย ผมมองข้ามตรงนั้น แต่ผมมองได้ว่าเออเฮ้ยเหรียญเนี้ยมันกระจายอำนาจได้จริง อย่างบิตคอยบิตคอยก็ไม่ได้กระจายอำนาจนะครับ ใครว่าบิตคอยกระจายอำนาจผมเถียงใจขาดเลย ไม่ครับ บิตคอยเนี่ย ถ้าคุณไม่มีเครื่องขุด คุณก็ไม่ได้ครอบครองหรอกบิตคอยครับ นอกจากคุณจะซื้อจากท้องตลาดมา แล้วกว่าคุณจะได้ครอบครองบิตคอยคุณต้องลงทุนกับเครื่องขุดเท่าไหร่ ลงทุนไฟฟ้าไปเท่าไหร่นะครับ ใช้เงินทุนเท่าไหร่เพื่อจะได้ครอบครอง บิตคอยน์ นะครับ บี ที ซี อ่ะนะครับ มัน มันเลยไม่เป็นการกระจายอำนาจจริงๆนะครับ มันก็คืออยู่ที่ ใครมีเงินมากกว่าก็สามารถจะครอบครอง บี ที ซี ได้มากที่สุดนะครับ มันก็เลยกลายเป็นว่ามันไม่ได้กระจายอำนาจ มันเป็นการกระจุกอำนาจซะมากกว่า แต่ Luna Classic ตอนนี้ก็คือกระจายอำนาจจริงๆ ทุกคนถือเหรียญ มากมหาศาลพอๆกันเลยทุกคนนะครับ ก็คือแบบ อ่ะ จะรวยมาจากไหนทุบได้จริง แต่เหรียญน่ะ มันก็เยอะเท่าๆกันน่ะ คือกลายเป็นว่า ทุบยากขึ้นอีกนิดนึงนะครับ แต่คนที่ถือเหรียญก็ต้องทำใจนะครับ Luna Classic เราพร้อมที่จะเป็นศูนย์นะ อย่าฝันนะครับ อย่าฝัน เพราะเราต้องพร้อมรับว่าเราเป็นศูนย์ได้ทุกเมื่อนะครับ ถ้าเรายอมรับเป็นศูนย์ได้ทุกเมื่อถือได้ครับ แต่ถ้าไม่ยอมยอมรับตรงนั้นไม่ได้ อย่า อย่าครับ โดดออกเลยนะครับ แล้วก็อย่าซื้อตามผมนะครับ ดูคลิปผมได้จริง แต่อย่าซื้อตามผมนะครับ เพราะว่า ผมลงทุนด้วยความเสี่ยงนะครับ ผมชอบเสี่ยง แล้วก็ผมพร้อมที่จะเสียมันได้ แล้วก็ครอบครัวเข้าใจนะครับ ถ้าครอบครัวเข้าใจเนี่ย อะไรมันก็ทำได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่ถ้าครอบครัวไม่เข้าใจเนี่ย มันก็อีกอารมณ์หนึ่งเลยนะครับ แบบต้องแอบทำนะครับ แอบทำแอบซ่อน ไม่ให้รู้เก็บกดนะครับ ถ้าใครอยู่ในสถานะแบบนั้นนะครับ ก็เข้าไปพูดคุย ไประบายที่กลุ่มของ ของช่องนี้เลยก็ได้นะครับ เป็นชื่อช่องเดียว เป็น เป็น ไลน์ Open Source นะครับ ก็คือเป็นชื่อกลุ่ม แล้วก็ชื่อช่องตรงกันเลยเป๊ะๆเลยนะครับ และหรือไม่ก็ลิงก์ใต้คลิปครับ ก็จะมีลิงก์ใต้คลิป ทิ้งไว้ให้ครับ ก็เข้าไปพูดคุยไประบายกันได้นะครับ เออเรา เราเจอปัญหาแบบนี้นะ เรา เราจะแก้ยังไง เราต้องการกำลังใจ ในกลุ่มนี้มีกำลังใจเพียบครับ เพราะ กลุ่มนี้ถูกสร้างขึ้นมา ผมอยากให้มันเป็นของชุมชนโดยแท้นะครับ อยากให้มันเป็นของ Luna Classic เรานะครับ ที่แบบพูดคุยกันได้ทุกเรื่องนะครับ เป็นได้ทั้งผู้ฟัง เป็นได้ทั้งผู้ติชม เป็นได้ทั้งผู้เสนอแนะนะครับ เป็นได้ทุกๆอย่างที่ คุณอยากจะเป็นอยู่ในกลุ่มนี้นะครับ ก็คลิปนี้ก็ไร้สาระมาประมาณนี้นะครับ ใครที่คิดจะลงทุนก็ ก็ตัดสินใจให้ดีนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ อย่าเชื่อผมนะครับ ผมคำพูดผมเชื่อถือไม่ได้ ผมเป็นคนที่พูดเชื่อถือไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิป คืนนี้ครับ ว่าจะไร้สาระอีกเหมือนเดิมไหมครับ หรือว่าจะมีเรื่องมาฝอยต่อยตะเข็บอะไรให้ฟังอีกนะครับ ก็ กราบขอบพระคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ที่เข้ามาดูและกดติดตามช่องนะครับ เป็นกำลังใจที่ดีจริงๆนะครับ ทุกคอมเมนต์ไม่ว่าจะคอมเมนต์ทางด้านไหนนะครับ ผมน้อมรับไปปรับปรุงนะครับ ก็คลิปนี้ก็กราบขอ ขอขอบคุณทุกทุกท่านนะครับ ที่ที่กดติดตามเข้ามาดูครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ